เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งCoin ครับผมช่องครูโด่งCoin ครูโด่งพารวย รวมทั้งครูโด่งChannel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับ ที่สำคัญครูโด่งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆด้วย ที่สำคัญอีกประการหนึ่งบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมนะครับ สำหรับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้ครูโด่งจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับที่ครูโด่งสะสมเหรียญมา เกือบ10 ปีมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้ทราบข้อมูลกันด้วย รวมทั้งหลายๆอย่างนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้การแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ครูโด่งCoin เกิดมาก็เนื่องจากว่าเมื่อปี 2559 ครูโด่ง ก็ถ้าช่วงนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องจะเห็นนะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยราคาสูงมาก แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ ลูกสาวนะครับก็สอบถามว่าทำไม คนอื่นเขามีเหรียญกษาปณ์ทำไมของเราถึงไม่มีเหรียญบ้างอะไรบ้างก็เลยเป็นจุดกำเนิดแล้วก็เป็นที่มานะครับก็เนื่องจากว่าครูโด่งรักแล้วก็เทิดทูนในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง 4 เหรียญนี้นะครับจริงๆมันมีหลายมากกว่านี้4 เหรียญนี้ครูโด่งใช้คำว่าถ้าไม่มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างเหมาะสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่จะเป็นนักสะสมนะครับว่าการที่จะเข้ามาสะสมนั้นบางครั้งก็ต้องใช้ ความคิดพิจารณาวิจารณญาณให้เยอะๆนะครับว่าการจะซื้อเหรียญแบบไหนเพื่อนำมาเก็บเอาไว้หรือว่าบางครั้ง อาจจะมีความอยากได้กำไรมากขึ้นเกินไปจนทำให้บางครั้งก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายวันนี้ครูโด่งจะนำทั้ง4เหรียญนี้เข้ามาพูดคุยเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับเหมาะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่เลย มาดูเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกก็คือเหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2530 ถ้าพูดถึงเหรียญปีพุทธศักราช 2530 เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องราคาถามว่าราคามีไหมเฉพาะหน้าเหรียญพศเหรียญนะครับพศ 2530 ท่านในกลุ่มของนักสะสมนะครับเฉลี่ยก็ตก50 บาทถึง100 บาทถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC นี่ก็สูงละ ทีนี้สำหรับเหรียญนี้ที่ครูโด่งได้มานะครับก็นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้จะเป็นเว้าไปนะครับ ช่วงนั้นพอเราเข้ามาในกลุ่มนักสะสมใหม่ๆหรือว่าเราเริ่มหัดสะสมใหม่ๆเราไม่รู้จักเหรียญพวกนี้เนาะเราก็ดูช่อง YouTube ช่องนู้นช่องนี้บางช่องอะไรบ้างราคาสูงเราก็เลยซื้อมาสำหรับเหรียญนี้ครูโด่งได้มาในราคา250 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าเว้าตรงนี้ปัจจุบันนี้ก็ขายไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญ MTO นะครับ วันนี้แบ่งปันมาให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ดู นี่คือเหรียญแรกนะครับที่ครูโด่งได้มา250 บาท มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ ทีนี้มาดูเหรียญที่2เหรียญที่2นี่ครูโด่งก็ได้มาในราคา450 บาทสำหรับเหรียญที่2นี่นะครับจะเป็นเหรียญ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเอ่ยนี่คือเหรียญเขาเรียกกันว่าเหรียญสองขอบ เหรียญสองขอบแรกๆที่ครูโด่งได้มานะครับเดี๋ยวขยายให้เพื่อนๆเห็นเหรียญสองขอบแรกๆที่ครูโด่งได้มานั้น450 บาท เห็นไหมเอ่ยแต่อันนี้ไม่ใช่เหรียญ MTO นะครับอันนี้เป็นเหรียญ จากกระบวนการผลิตหรือว่าเหรียญ Error Coin เหรียญสองขอบแบบนี้นะครับตอนนั้นเหรียญแรกๆที่ได้มาก็450 บาท ตอนนี้20 บาทยังไม่ถึงด้วยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก10 บาทก็ได้นะครับแล้วแต่คนเล่น นี่คือเหรียญที่ ถ้ามีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ ให้ดูนะครับวันนี้มาแบ่งปัน มาถึงเหรียญที่3สำหรับเหรียญที่3นี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็น อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ อาจจะเจ็บปวดเยอะหน่อยสำหรับเหรียญนี้ เห็นไหมเหรียญกลมแบบนี้ครูโด่งได้มาในราคา500 บาท ได้มาในราคา500 บาทก็ดูช่อง YouTube ช่องนู้นช่องนี้เนาะโอ้ยหลักพันบ้างหลักอะไรบ้างมีคนเสนอมา500 บาทเราเริ่มเข้ามาสะสมใหม่ๆก็ซื้อเอาไว้ แต่ว่าปัจจุบันนี้20 บาทไม่ถึงด้วยครับก็คนเล่นแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้ นี่ครับผมนี่คือเหรียญกลมนะครับบางคนก็บอกตกเครื่องซักผ้าบ้างแต่ว่าเหรียญนี้ไม่ใช่เกิดจาก กระบวนการผลิตนะครับเหรียญนี้ หรือว่าเราจะเรียกว่าเหรียญชำรุดจากการใช้งานก็ได้แล้วแต่เหรียญแบบนี้ถึงแม้ใครจะบอกว่าเป็นเหรียญ ผิดพลาดจากการผลิตแต่เหรียญนี้ไม่นิยมการเล่นนะครับแต่ว่าถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้ก็ถือว่าเป็นเหรียญคลาสสิกอีกหนึ่งอย่างนะครับ อาจจะมีทั้งเหรียญ1 บาทเหรียญ10 บาทแล้วก็เหรียญ5 บาทแต่ว่าเราจะพบเจอได้มากก็คือเหรียญที่ออกมาใหญ่ๆหน่อยก็คือเหรียญ10 บาทแล้วก็เหรียญ5 บาท เดี๋ยวมาดูเหรียญที่4กันนะครับ สำหรับเหรียญที่4อันนี้ต้องยอมรับว่าเจ็บปวดมากๆเหรียญเจ็บปวดเลยนะครับเหรียญนี้เหรียญเจ็บปวดสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่9ไม่ได้ให้ดูปีนะครับให้ดูเรือ2ลำ สำหรับเรือ2ลำนี่ครูโด่งได้มาในราคา 1,500 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก นี่คือซื้อประสบการณ์ซื้อความรู้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับอีกเช่นเดียวกัน ครูโด่งก็ไปดูคลิปช่องนู้นช่องนี้เหรียญมีเรือราคา 10,000 บาทเฮ้ยมีคนเสนอเรา 1,500 บาทซื้อแม่งเลย อุ้ยใช้คำพูดไม่เพราะซื้อเลย เจ็บสิครับปัจจุบันเหรียญแบบนี้นะครับที่เขาเล่นกันอยู่ก็อยู่ที่50 บาท เฉลี่ยแล้วตกเหรียญละ50 บาทนะครับที่เล่นกันอยู่แล้วก็ราคายังทรงๆอยู่แต่ถ้าเกิดใครมีเนื้อเกินเยอะๆ ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อย นี่คือเหรียญที่ครูโด่งนำมาให้ดูนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับมีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นครูโด่งอยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ที่จะเข้ามาทำการสะสมการสะสมนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับการสะสมเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้นำเงินไป ละลายแม่น้ำ กับเรื่องต่างๆที่ไร้สาระทุกครั้งเพื่อนๆพี่น้องจะเห็นว่าทุกครั้งที่ครูโด่ง ทำคลิปครูโด่งจะบอกว่าให้เก็บเหรียญที่ใกล้ตัวก่อนเก็บเหรียญใกล้ตัวเก็บเหรียญแบบไหนก็คือเหรียญที่เป็น เหรียญหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนธนบัตรหมุนเวียนที่เรากดจากตู้ ATM หรือว่าเบิกจากธนาคารหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นทอนมาเก็บเหรียญหมุนเวียนแบบนั้นนะครับอย่างน้อยก็เป็นการออมแล้วที่สำคัญวันหน้ามีราคาเพิ่มขึ้นด้วยเก็บเหรียญ มูลค่า10 บาทมันก็คือ10 บาท5 บาทก็คือ5 บาท วันหน้าอาจจะมีราคาสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเก็บเอาไว้แล้วจำเป็นที่จะต้องใช้ก็เอาไปใช้ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับการที่จะเข้ามา เก็บสะสมแบบนี้ อย่างน้อยต้องใช้ ความคิดพิจารณาวิจารณญาณให้เยอะๆในการ เลือกซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมหาข้อมูลให้เยอะๆนะครับเพราะว่าบางที ก็อย่างที่บอกแล้วครับเหรียญนี้ครูโด่งไปดูคลิปช่องโน้นช่องนี้ 1,500 บาทจัดมาตอนนี้เหลือ50 บาทไม่รู้กี่ร้อยเท่ากี่พันเท่าแต่สิ่งที่ครูโด่งได้ก็คือความรู้และประสบการณ์ จึงทำมาเป็นครูโด่งCoinเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับเหรียญ error coin จริงๆก็มีเหรียญ error coin จริงๆก็มีอันนี้ก็คือเหรียญ error coin นี่ครับเหรียญสองขอบก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญ error coin อีกหนึ่งประเภท แต่ว่า ปัจจุบันนี้เราเริ่มได้เห็นเหรียญ error coin สองขอบนี้เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญ error coin เหรียญนี้ก็จะเห็นประปรายนะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมเล่นกันหรือว่าจะซื้อมาเพื่อทำการสะสมมากแต่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คลาสสิกอันนี้500 บาท ปัจจุบัน20 บาทยังหาคนเล่นไม่ค่อยได้เลย เก็บได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่คือทั้ง4เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็250 250ครูโด่งเคยทำคลิปมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องใช้วิจารณญาณ ในการ ซื้อในการจัดหาให้มากหน่อยแล้วก็คนที่เป็นพ่อค้าเราก็ต้อง ดูด้วยเพราะว่าบางคนที่จะขายก็คือเขาต้องการขาย ในกลุ่มนักสะสมมีเยอะแยะมากมายครับส่งของไม่ได้ตามปกก็มี สั่งของอีกอย่างได้อีกอย่างก็เยอะ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะถ้าไปเจอคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพเขาก็จะรับผิดชอบแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่มืออาชีพนี่บางทีหายแล้วหายเลยหรือว่าโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของก็มี เพราะฉะนั้น ครูโด่ง จึงบอกว่าใช้ความคิดพิจารณาทุกช่องครับไม่ใช่ช่องครูโด่งอย่างเดียว ที่เป็นแบ่งปันความรู้หลายๆช่องก็แบ่งปันความรู้กันแต่ทุกช่องต้องใช้ความคิดพิจารณาให้มากๆครับผมวันนี้หวังว่าจะเป็นความรู้ได้บ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง นี่คือ4เหรียญ ที่มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.